ตอนนี้เราก็ติดตั้งเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราลองใส่น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึง เนื่องจากเวลาที่เราวางเพลาลอยแล้วเนี่ยเพลาลอยมันใหญ่กว่าเพลาเดิมนะครับ ดังนั้นไอ้ช่วงยืดหยุ่นก็จะเหลือน้อยลง แต่ลูกค้าอยากจะให้บรรทุกน้ำหนัก4ตัน5ได้นะฮะ เราก็ลองทดสอบน้ำหนักให้กับลูกค้าได้ดูกันว่าใส่น้ำหนักไปที่4ตัน5แล้วเนี่ยรถจะอยู่ประมาณทรงไหนนะครับ จะนั่งเพลาไหมล้อติดซุ้มไหมนะฮะก็สามารถมาทดสอบกันได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีเครื่องทดสอบน้ำหนักนะครับ เราสามารถเห็นได้ว่าล้อเนี่ยยังห่างซุ้มอยู่เป็นนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ ก็คือไม่ติดซุ้มแน่นอนละหนึ่งอย่าง 2 เมื่อใส่4ตัน5แล้วเนี่ยนะครับ มาดูจุดลูกยางนั่งเพลานะฮะ จุดลูกยางนั่งเพลาเนี่ยเราตัดนิดนึงนะฮะตัดลูกยางออกนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะ ก็เกือบนั่งเพลาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่นั่งนะฮะ เกือบนั่งเพลาแต่ยังไม่นั่งก็ถือว่ายังมีช่วงการรับน้ำหนักได้นะครับ มีช่วงยืดหยุ่นได้ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ประมาณสัก4ตัน5อย่างเนี้ย ถ้าเราจะแก้โดยการที่ เราอยากให้รับน้ำหนักได้แบบสบายๆ โดยที่ให้มีช่วงยืดหยุ่นได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ อยากให้มีช่วงยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ เราก็ใส่ตรงเตงให้สูงขึ้นก็ได้นะครับ ตรงเตงตรงเนี้ยใส่ให้สูงขึ้นอย่าง6นิ้วเนี่ยเดิมๆเป็น6เราก็ใส่เป็น7ได้ครับ ใส่เป็น7ปุ๊บทีนี้ช่วงยืดหยุ่นเราก็จะได้เยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครชอบรถสูงครับ นะฮะไม่มีใครชอบรถสูงก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่มีใครใช้ท้ายสูงกันอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดนึงนะตรงนี้ตรงจุดลูกยางนั่งเพลาเห็นไหมครับ มันก็ยังไม่นั่งเพลานะก็ยังห่างใช้ได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ในวันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยให้กับรถ Revo เป็น Revo 5 เกียร์นะครับคันนี้ใช้เพลาลอยแขนยาว30นะครับเป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับ ใช้เบรกมือได้ใช้ ABS ได้ตามปกติแป้นแหนบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นแป้นแหนบแบบมีสกีหนาแข็งแรงเหนียวทนนะครับ เป็นหนาถึง16มิลเลยหนา แข็งแรงมาก โอเค มาดูเพลาลอยกันนิดนึงนะครับเพลาลอยของเราเป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับชนกับเฟืองเดิมได้เลยนะครับเป็นเพลาลอยที่สร้างจาก L แท้นะครับ เอามาชนกับเสื้อเดิมและทำการดามบนดามล่างแบบนี้นะครับเสื้อเพลาจะมีความแข็งแรงทนทานเหมาะแก่การรับน้ำหนัก ไม่ว่าจะ4ตัน5ตัน จัดได้ครับ เป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับมีเบรกมือมี ABS ตามปกติสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเป็นเพลาลอยงานสร้าง แข็งแรง แล้วก็ลูกค้า ใช้ ล้อ14นะครับ ล้อ14ก็จะเป็นล้อคู่นี้ครับคู่นี้สั่งทำสีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวนะฮะ สั่งทำ เป็นสีขาวออกมาปกติสีก็จะมีอยู่3สีก็เป็นสีทอง สีบอลทองสีบอลขาวสีเทากันนะครับ แต่สีขาวแล้วเราสั่งมาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ไม่ได้สั่งทำพิเศษนะอันนี้พ่นเอง <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาวางเพลาลอย1คันแล้วก็จัดแหนบใหม่1คันนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใช้รถบรรทุกงานหนักๆใส่เพลาลอยดีกว่ามั่นใจ มีเบรกมือนะฮะ เดี๋ยวใส่เบรกมือก็จะใส่เกี่ยวเข้าไปในนี้นะครับ ใส่เข้ามานี้ เกี่ยวตรงนี้ครับ กลไกเบรกมือจะอยู่ตรงนี้ เกี่ยวดึงปุ๊บผ้าเบรกก็จะกางออกนะครับก็เป็น เบรกมือเพลาลอยครับและเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เพลาลอยแล้วนะครับ ไม่มีเบรกมือก็สามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยนะครับ สายเบรกมือจะเข้าทางด้านหลังนะครับแบบนี้นะ แบบนี้เลย นี่ครับทางด้านหลังของตัวรีโวเขาก็จะมีน็อตจับนะครับน็อตจับตรงนี้ นี่น็อตจับตรงแผงเบรกตรงนี้นะครับนี่ แล้วสายเราก็เอามาใส่ตรงนี้ครับนี่สายเดี๋ยวเรามาเกี่ยวตรงนี้นะ ติดตั้งง่ายครับลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเองได้นะครับแผงเบรกมือเราก็มีจำหน่ายให้นะครับ นี่ฮะสายก็เอามาเกี่ยวตรงนี้ไว้เลยนี่หยุด โอเค และตอนนี้เราก็เอาล้อใส่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูทางด้านหลังกันนะฮะ แขน30ล้อจะไม่ออกนะครับ กำลังสวย ถ้าจะให้ดีก็ซุ้มเสริมกระพับหน่อยนึงก็ไปได้ต่อแล้วครับ เหมาะสำหรับรถที่จะทำสายย่อนะครับ ประมาณนี้ฮะช่วงล่างสวยๆจากอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ เป็นเพลางานสร้างนะครับ ดามบนล่างแข็งแรงสวยงามมีเบรกมือมี ABS ใช้งานได้ตามปกติ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ และตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาชมกันหน่อยตอนนี้ก็เหลือเกี่ยวกับเรื่องไล่ระบบเบรกนะครับ รถของลูกค้านะฮะเลือกใช้เพลาลอยแขน30นะครับเป็นเพลาลอยงานสร้าง ใช้กระทะ14 7.5 ครับเป็นกระทะบอยสั่งทำสีใหม่ครับเป็นสีขาวสวยวิ่ง นี่ฮะล้อก็ไม่ออกนะครับ สวยงาม อยากจะได้มุดๆหน่อยก็พับซุ้มสักนิดนึงก็ไปต่อได้แล้วครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับแขน30ใส่แป้นรองแหนบแบบมีสกีเข้าไปด้วยป้องกันสแลกขาดได้นะครับ แป้นเราสร้างให้ใหม่หนา16มิลแข็งแรงทนทาน เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับ ใช้เบรกมือได้ใช้ ABS ได้ตามปกติ ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟโชว์นะครับ เสื้อเพลามีการดามบนดามล่างแข็งแรงครับเป็นเพลางานสร้างนะครับ นี่ครับจุด วางสาย ABS ทำให้ละเอียดทำให้สวยงามตอนนี้ช่างก็ทำการตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรกให้เรียบร้อย หมุนล้อ1คน ตั้งเบรก1คนนะครับ เช็คระบบเบรกให้เรียบร้อยครับ เป็น Revo 5 เกียร์นะครับ สวยงามครับ เบรกมือมี ABS มี ลูกค้ามีชุดแหนบมาแล้ว รถของลูกค้านั้นเสื้อเพลาเดิมนั้นทนไม่ไหวนะครับ เนื่องจากใช้งานหนัก ถ้าใช้งานหนักๆเนี่ย เสื้อเพลาเดิมก็จะมีอาการเป็นแบบนี้ครับ แตกได้ร้าวได้นะครับ เห็นไหมฮะ แตกร้าว เพลาเดิมเขาก็จะมีระยะเวลาในการใช้งาน ถ้าเราใช้งานหนักๆมากๆเขาก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไม่หนักจนเกินไปเขาก็ยังพอรับไหว ถ้าไม่แตกมันจะแห้งประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะแตกนี่ครับ หรือไม่ก็แตกนี่ ถ้าเราเอาไปแบกงานหนักนะ โอเค วันนี้เราก็มาวางเพลาลอยให้กับ Revo กันครับ เป็น 5 เกียร์นะครับ คันนู้นก็ทำแหนบใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบ อยากจะติดตั้งเพลาลอย อยากจะติดตั้งเบรกมือเพลาลอย ก็ทักทายมาได้นะครับ ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็มาจากจันทบุรีขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้เราทำเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอารถออกมาวิ่งกันนิดนึงนะครับ เพื่อดูเกี่ยวกับเรื่องเบรกแล้วก็ ABS นะครับ คันนี้มีเบรกมือมี ABS นะฮะวิ่งได้ตามปกติไฟไม่โชว์นะครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบวิ่งกันในซอยนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้ตามปกตินะครับ ต้องมีเบรกมือต้องมี ABS นะครับ จะได้จบง่ายนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องใส่กล่องหลอกนะครับ ใส่กล่องหลอกก็ไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวกล่องเสียก็โชว์อีกนะครับ ดังนั้นทำ ABS ให้ตรงรุ่นจะดีกว่านะครับ จบง่ายกว่า ตอนนี้เราก็เอารถไปลองวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเทสเกี่ยวกับเรื่องเบรกแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ABS นะฮะ ถ้ารถเราติดตั้งเพลาลอยแล้ว เรามีระบบ ABS ใช้งานได้ตามปกตินั้นไฟ ABS จะต้องไม่โชว์นะครับ ก็วิ่งได้ตามปกติเลย โอเค เดี๋ยวคันนี้เราติดตั้งเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเกี่ยวกับเรื่องการรับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราก็เอารถของลูกค้าเนี่ยใส่น้ำหนักดูเพื่อให้ลูกค้าได้ดูว่ารถของลูกค้าเนี่ยส่งแหนบนี้ที่ลูกค้ามีมาแล้วเนี่ยนะครับ แบกน้ำหนักกันได้ที่เท่าไหร่ นี่ฮะ ช่วงยืดหยุ่นก็จะเหลือน้อยลงนะฮะเนื่องจากเพลาลอยจะใหญ่กว่าเพลาเดิมนะครับ ดังนั้นจุดรับน้ำหนักตรงนี้จะเหลือน้อยลงนะฮะ ถ้าแหนบเรารับน้ำหนักไม่ได้มากพอมันก็จะนั่งเพลาก่อน ดังนั้นวิธีการเซตช่วงล่างก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ แหนบ 12 มิลก็จะรับน้ำหนักได้น้อย เนื่องจากแหนบเขาบางนะครับ ถ้าเราอยากให้รับน้ำหนักได้เยอะขึ้น เราก็เปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ขยับเรื่องแหนบให้เป็นแหนบหนาแหนบใหญ่ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแหนบก็ใช้วิธีการยืดตรงเตงให้สูงขึ้นครับ โอเค ช่วงล่างก็จะรับน้ำหนักได้เยอะขึ้น วันนี้เราก็มาวางเพลาลอยให้กับรถรีโวครับ แขน 30 นะฮะล้อจะไม่ออก สวยงาม ล้อหายไปเลยครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราลองใส่น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึง เนื่องจากเวลาที่เราวางเพลาลอยแล้วเนี่ยเพลาลอยมันใหญ่กว่าเพลาเดิมนะครับ ดังนั้นไอ้ช่วงยืดหยุ่นก็จะเหลือน้อยลง แต่ลูกค้าอยากจะให้บรรทุกน้ำหนัก4ตัน5ได้นะฮะ เราก็ลองทดสอบน้ำหนักให้กับลูกค้าได้ดูกันว่าใส่น้ำหนักไปที่4ตัน5แล้วเนี่ยรถจะอยู่ประมาณทรงไหนนะครับ จะนั่งเพลาไหมล้อติดซุ้มไหมนะฮะก็สามารถมาทดสอบกันได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีเครื่องทดสอบน้ำหนักนะครับ เราสามารถเห็นได้ว่าล้อเนี่ยยังห่างซุ้มอยู่เป็นนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ ก็คือไม่ติดซุ้มแน่นอนและหนึ่งอย่าง 2 เมื่อใส่4ตัน5แล้วเนี่ยนะครับ มาดูจุดลูกยางนั่งเพลานะฮะ จุดลูกยางนั่งเพลาเนี่ยเราตัดนิดนึงนะฮะตัดลูกยางออกนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะ ก็เกือบนั่งเพลาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่นั่งนะฮะ เกือบนั่งเพลาแต่ยังไม่นั่งก็ถือว่ายังมีช่วงการรับน้ำหนักได้นะครับ มีช่วงยืดหยุ่นได้ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ประมาณสัก4ตัน5อย่างเนี้ย ถ้าเราจะแก้โดยการที่ เราอยากให้รับน้ำหนักได้แบบสบายๆ โดยที่ให้มีช่วงยืดหยุ่นได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ อยากให้มีช่วงยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ เราก็ใส่ตรงเตงให้สูงขึ้นก็ได้นะครับ ตรงเตงตรงเนี้ยใส่ให้สูงขึ้นอย่าง6นิ้วเนี่ยเดิมๆเป็น6เราก็ใส่เป็น7ได้ครับ ใส่เป็น7ปุ๊บทีนี้ช่วงยืดหยุ่นเราก็จะได้เยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครชอบรถสูงครับ นะฮะไม่มีใครชอบรถสูงก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีใครใช้ท้ายสูงกันอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดนึงนะตรงนี้ตรงจุดลูกยางนั่งเพลาเห็นไหมครับ มันก็ยังไม่นั่งเพลานะก็ยังห่างใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอเค ก็ยังเหลือประมาณ1นิ้วก็โอเคละก็ยังถือว่า เป็นช่วงยืดหยุ่นที่สามารถที่จะยังยืดหยุ่นได้นะครับคันนี้เป็นล้อ14นะติดตั้งเพลาลอย แขน30นะครับ ใช้กระทะ14 7.5 โอเคนะ ก็พอใช้ได้นะครับ ทำรถแล้วก็ลองเทสน้ำหนักกันเลย จะได้รู้ว่ามันแบกได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าอยากขับขี่ก็สามารถเอาออกไปขับขี่ได้นะครับ เพื่อทดสอบในการขับขี่ได้ โอเค วันนี้เราก็มาวางเพลาลอยให้กับลูกค้าแขน 30 ครับใส่รีโว5เกียร์ครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ ช่วงล่างก็ประมาณนี้แหละครับนี่ฮะ ติดตั้งเพลาลอยนะครับ แขน 30 นะฮะให้กับรถรีโวของลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ